มูลนิธิกำลังใจได้มอบที่นอนปิกนิกจำนวน 500 ชุด ให้กับโรงพยาบาลสนามอบต.ท่าทราย ส่วนความพร้อมตอนนี้เกือบสมบูรณ์แล้วเหลือเพียงงานของห้องน้ำห้องสุขาอีกเพียงเล็กน้อยค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 21 มกราคม ที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าทราย วันนี้ค่ะทางมูลนิธิกำลังใจได้นำชุดที่นอนปิกนิกมามอบให้ศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่ 7 องค์การบริหารส่วนตำบลท่าทรายจำนวน 500 ชุด โดยมีนายสุรศักดิ์ผลยังส่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นผู้รับมอบ ร่วมด้วยนายวุฒิพงศ์สุภควนิชหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสมุทรสาคร นายณัฐพัฒน์เอ็มอ่อนในอำเภอเมืองสมุทรสาคร และนายสิริบูลทองบางเกาะ นายกอบต.ท่าทราย โดยชุดที่นอนปิกนิกนี้ก็จะใช้กับเตียงสนามของศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งนี้ที่มีทั้งหมด 460 เตียงใน 2 อาคาร และให้กับแพทย์พยาบาลที่มาประจำจุดที่นี่ ซึ่งตอนนี้ก็มีแพทย์พยาบาลจากจังหวัดน่าน ชัยภูมิ และนครพนม มาร่วมทีมกับโรงพยาบาลสมุทรสาคร โดยมีการใช้อาคารที่พักของเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มาเป็นที่พักของแพทย์พยาบาล และใช้ทำเป็นห้องควบคุมระบบ ในส่วนที่พักของผู้ติดเชื้อนั้นตอนนี้ก็เรียบร้อยเกือบสมบูรณ์ เหลือเก็บงานระบบไฟเล็กน้อย ส่วนห้องน้ำห้องสุขาที่ทำใหม่คาดว่าจะเสร็จภายในวัน2วันนี้ และคาดว่าน่าจะเปิดใช้ศูนย์ได้ภายในวันที่ 25 มกราคม ส่วนศูนย์ห่วงใยคนสาครที่สนามกีฬาจังหวัดสมุทรสาคร ตอนนี้ปรับปรุงระบบต่างๆเป็นที่เรียบร้อยพร้อมใช้งานได้ แต่ที่ยังไม่ใช้เพราะจุดนี้เป็นศูนย์ใหญ่ ตอนนี้ยังพบผู้ติดเชื้อไม่มาก ก็จะใช้ศูนย์ขนาดเล็กไปก่อน แต่ถ้าหากพบผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่เมื่อใด ก็จะส่งเข้าศูนย์ห่วงใยคนสาครสนามกีฬาจังหวัดสมุทรสาครค่ะ